เงินโตไวดอกเบี้ยสูงกับเงินฝากประจำ 14 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% ต่อปีนะครับจากธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ 14 เดือนนะครับเงินต้นไม่หายผลตอบแทนแน่นอนนะครับด้วยดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% ต่อปีนะครับฝากขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทนะครับรับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดการฝากเปิดง่ายๆที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทุกสาขานะครับทั่วประเทศเลย แถมพิเศษสุดนะครับเมื่อเปิดนะครับบัญชีรับ Starbucks e คูปองมูลค่า 1,500 บาทนะครับและสถานะนะครับกรุงศรี Exclusive เมื่อฝากเงิน 5 ล้านบาทนะครับรับสถานะนี้ไปเลย พิเศษสุดนะครับรับ point สะสมสูงสุด 35,000 point นะครับเมื่อสมัครบัตรเครดิต KRUNGSRI Exclusive Signature และมียอดใช้จ่ายผ่านบัตรตามที่เงื่อนไขของธนาคารกำหนดนั่นเองนะครับนี่คือเรียกว่า Exclusive ขนาดนี้ใครสนใจนะครับก็ลองดูนะอยากได้ Exclusive ฝาก 5 ล้านบาทนะครับคุณได้ กรุงศรี Exclusive เลยนะครับสถานะนี้เงื่อนไขการฝากเรามาดูโดยละเอียดกันหน่อยดีกว่านะครับ 1. สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชีสำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีต้องได้รับความยินยอมให้เปิดบัญชีจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองตามกฎหมายเท่านั้น 2. จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและการฝากในครั้งต่อไปทุกครั้งนะครับต้องไม่น้อยกว่า 10,000 บาท 3. กรณีการฝากเงินเพิ่มเติมต้องดำเนินการฝากที่สาขาของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นไม่สามารถฝากผ่าน kma กรุงศรีแอปหรือช่องทางอื่นๆของธนาคารได้แต่อย่างใด 4. เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยและโอนเงินดอกเบี้ยหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายเข้าบัญชีเงินฝากประจำดังกล่าวข้างต้นนะครับ 5. ธนาคารไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งอย่างอื่นให้ถือว่าตกลงต่อกับอายุการฝากเป็นเงินฝากประจำนะครับ3เดือนตามประเภทลูกค้าโดยมีเงื่อนไขของการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุการฝากนั้น 6. นะครับกรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดการฝากนะครับโดยหากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ไม่ถึง3เดือนนับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยหากเป็นการถอนเงินที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่3เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตรานะครับดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้นรวมตามจำนวนวันที่ฝากจริงและผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณไว้ดังกล่าวข้างต้นหลังหักดอกเบี้ยรวมภาษีหักหน้าที่จ่ายที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านั้นทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนเงินภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรได้ 7. ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและวิธีการให้บริการ โดยธนาคารจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบภายใต้หลักเกณฑ์ประกาศและระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทย 8 เงื่อนไขการรับสถานะ KRUNGSRI Exclusive เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ อยากรู้ไหมเงื่อนไขของการรับสถานะ KRUNGSRI Exclusive นะครับ เรามาดูกัน 1. KRUNGSRI Exclusive เป็นบริการพิเศษที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับมอบให้เฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งต่อไปนี้เรียกว่าลูกค้ากรุงศรี Exclusive ที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ 1.1 นะครับมียอดเงินฝากหรือนะครับเงินลงทุนตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปในผลิตภัณฑ์ด้านการเงิน และการลงทุนที่ร่วมรายการผ่านธนาคารนะครับยกเว้นผลิตภัณฑ์ทุกประเภทที่เปิดบัญชีเปิดใช้บริการผ่านนะครับ KEPT Application นะครับธนาคารขอสงวนสิทธิ์ไม่นำยอดเงินฝากดังกล่าว มาร่วมคำนวณสินทรัพย์ตามข้อ 1.1 และ 1.2 ในทุกกรณีนะครับดังนี้ เงินฝากประจำเงินฝากออมทรัพย์นะครับนับเฉพาะยอดเงินที่คงค้างไว้ในบัญชีติดต่อกัน 6 เดือนเท่านั้นนะครับกองทุนรวมนะครับของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่เสนอขายธนาคาร ผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตรวมประกันควบการลงทุนนะครับที่เสนอขายผ่านธนาคาร การนับค่าเบี้ยประกันภัยเป็นยอดเงินฝาก เงินลงทุนจะนับเฉพาะยอดที่ชำระนะครับค่าเบี้ยประกันภัยเท่านั้น หุ้นกู้ของธนาคารที่เสนอขายผ่านธนาคาร หุ้นกู้อื่นๆที่เสนอขายผ่านธนาคาร ซึ่งรับสถานะลูกค้ากรุงศรี Exclusive เป็นระยะเวลา 1 ปีปฏิทินเท่านั้น 1.2 นะครับรับเอกสิทธิ์และสิทธิพิเศษเทียบเท่าสถานะลูกค้ากรุงศรี Exclusive ที่มียอดเงินฝาก และหรือเงินลงทุนนะครับตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปยกเว้นสิทธิพิเศษอัปเกรดชั้นโดยสารสายการบินที่ร่วมรายการนะครับเป็นระยะเวลา 3 ปีปฏิทิน เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตผ่านธนาคารตามเงื่อนไขดังนี้นะครับผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตและหรือนะครับผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตแบบควบลงทุน แบบชำระเบี้ยประกันภัยรายงวดนะครับที่ต้องชำระเบี้ยประกันภัยรวมตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปภายในปีปฏิทินเดียวกันนะครับและภายใต้ชื่อผู้เอาประกันภัยเดียวกัน ในกรมธรรม์ได้รับการอนุมัติ และมีการลงนามในเอกสารใบรับมอบกรมธรรม์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบการลงทุนแบบชำระเบี้ยประกันครั้งเดียว หรือผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตประเภทที่ต้องชำระค่าเบี้ยประกันแบบเพียงครั้งเดียวตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไป ภายในวันเดียวกันนะครับและภายใต้ชื่อผู้เอาประกันภัยเดียวกันนะครับ โดยกรม กรมธรรม์ได้รับการอนุมัติและมีการลงนามในเอกสารใบรับมอบกรมธรรม์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 2นะครับในกรณีลูกค้ากรุงศรี Exclusive ไม่สามารถดำรงเงินฝากและหรือเงินลงทุนข้างต้นได้ตามเงื่อนไขที่ธนาคารได้กำหนดไว้ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกสถานะการเป็นลูกค้ากรุงศรี Exclusive รวมทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆและค่าธรรมเนียมที่ได้รับการยกเว้นจากการเป็นลูกค้ากรุงศรี Exclusive โดย จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ 3 ในกรณีผลิตภัณฑ์ด้านการเงินหรือการลงทุนที่ร่วมรายการที่เป็นลักษณะบัญชีร่วมธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการมอบสถานะการเป็นลูกค้ากรุงศรี Exclusive ให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีหลักเพียงหนึ่งท่านเท่านั้น 4 นะครับการรับหรือการใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆเป็นไปตามข้อกำหนดและเงื่อนไขแต่ละสิทธิประโยชน์นั้นๆตามที่ธนาคารและผู้ให้บริการร้านค้าพันธมิตรกำหนดทั้งนี้ลูกค้ากรุงศรี Exclusive จะต้องแสดงบัตรเดบิตกรุงศรี Exclusive หรือบัตรเครดิตกรุงศรี Exclusive Signature ต่อผู้ให้บริการนะครับร้านค้าพันธมิตรก่อนเข้ารับการใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆตามประกาศของธนาคาร 5 ในกรณีมีข้อผิดพลาดคำตัดสินของธนาคารถือเป็นที่สุดนะครับนี่คืออาจจะยาวนิดนึงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ Exclusive เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะอยากเป็นนะครับกรุงศรี Exclusive ก็ได้นะเพราะนั้นถ้าอยากเป็นกรุงศรี Exclusive นะครับ พลาดไม่ได้แล้วฝาก5ล้านนะครับฝาก5ล้านเลยนะครับเป็นกรุงศรี Exclusive ทันทีนะครับ นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับธนาคารกรุงศรีนะครับอยุธยาจำกัดมหาชนมาณที่นี้ด้วยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ krungsri.com นะครับ หรือ 1572 นะครับสอบถามได้เลยที่ call center นะครับหรือไปที่สาขาของธนาคารกรุงศรีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับไปที่สาขาต่างๆหรือถ้าจะไปที่สาขาตามธนาคารนะครับที่เขาไม่ได้ปิดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็สามารถไปทำได้นะลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับในทุกๆวันจะพยายามหาสรรเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีต่างๆมาพูดคุยกันนะครับ